ของเยอะเลยนะครับ เมื่อคืนเอามาส่ง เต็มเลยครับ พอดี ถามคนมาส่งบอกว่า เบสกับตรงๆสั่งมานะครับ มีข้าวสารมีของเยอะเลยครับนะฮะเยอะเยอะเยอะเต็มเลย ครับ เบสกับตรงๆเตรียมเอาไป มอบให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อนนะครับไม่รู้ที่ไหน นะครับ แบ่งปัน นะครับคนไทยก็ต้องมีแบ่งปันนะครับ เวลาใครเดือดร้อนก็ต้องช่วยกันนะครับผมก็คนละนิดคนละหน่อยแล้วแต่จิตศรัทธาแล้วแต่น้ำใจนะครับ อันนี้พ่อเขายังไม่รู้ว่าเขาไปบริจาคที่ไหนนะครับ <laughs> เป็นนักข่าวสอดแนมให้ ถ้าใครจะร่วมกับเบสตรงๆเชิญเลยนะครับ ไม่รู้เขาแจกวันไหนเอาไปมอบที่ไหนไม่รู้นะครับ ใจบุญกุศลใครจะร่วม มาแจกด้วยก็ยินดีนะครับเชิญครับเชิญครับไม่ได้โม้นะครับ